ถ้าคืนนี้ ดาวสักดวงเท่านั้น จะพอได้ยินใจฉัน ช่วยตอบคำถามได้ไหม ถ้าคืนนี้ ฉันห้ามหัวใจไม่ไหว บอกคำว่ารักที่ควรเก็บไว้ ข้างใน ออกไปให้เธอได้รู้ ถ้าเธอได้ยินว่าเพื่อนคนหนึ่งแอบคิดอะไรมากมาย เธอจะเข้าใจได้ไหมว่าเราต้องห่างกันจากนี้ ไม่เป็นไรใช่ไหมที่คิดกับเธออย่างนี้ ที่ฉันรู้สึกนั้น มากขึ้นทุกที เกินจะเก็บคำนั้นอยู่ในหัวใจ ที่มันรักแต่เธอคนนี้ ฝากดาวให้ช่วยฉันที อธิษฐานตรงนี้ให้เธออย่าโกรธฉันเลย เพราะว่าเพื่อนคนนี้คงห้ามใจยังไม่ไหวยังไม่รู้จากวันพรุ่งนี้เธอจะยังอยู่ข้างกันไหมถึงแม้ว่าที่ฉันรู้สึกคล้ายเธอนั้นรู้สึกถ้าได้คิดเหมือนกันคงเป็นฝันที่ฉันไม่ยอมตื่นถ้าเธอได้ยินว่าเพื่อนคนหนึ่งอาจคิดอะไรมากมาย เธอจะเข้าใจได้ไหม เราต้องห่างกันจากนี้ ไม่เป็นไรใช่ไหมที่คิดกับเธออย่างนี้ ที่ฉันรู้สึกนั้น มากขึ้นทุกที เกินจะเก็บคำนั้นอยู่ในหัวใจ ที่มันรักแต่เธอคนนี้ ฝากดาวให้ช่วยฉันที อธิษฐานตรงนี้ให้เธออย่าโกรธฉันเลย อยากจะเก็บคำนั้นอยู่ในหัวใจ ที่มันรักแต่เธอคนนี้ ฝากดาวให้ช่วยฉันที อธิษฐาน จากนี้ ให้เธออย่าโกรธฉันเลย
ครับผมก็เพลงเมื่อกี้ที่ร้องไปนะครับชื่อว่า
ฝาก
เฮ้ย ทุกคนร้องเป็นไหมครับ เมื่อกี้มีใครช่วยเราร้องไหมครับ เฮ้ยเยอะเลย ไม่อะไรฮะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่วันเนี้ยเรามากี่เพลงพี่โท
มีบางท่านบอกว่า10บางท่านบอก15
จริงอันนี้คือลงมาจากคอนเสิร์ต <laughs> ครับผมจริงๆอ่ะเรามีกี่เพลงพี่โทบอกเขาไปหน่อยสิ
จริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่หนึ่งเพลงนะครับแต่เรามา มีคนบอก20
เยอะกว่าเดิมอีก อ่ะพี่โทเฉลย
ครับเรามา เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกหนึ่งเพลง
ใช่ แล้วเพลงนั้นชื่อว่า
เป็นแฟนฉันแล้ว
ไม่อันนี้คือบอกชื่อเพลงเฉยๆ ทุกคนช่วยกันร้องหน่อยนะครับผม หรือถ้าใครอยากเต้นเนี่ยเต้นได้นะกับข้างๆจับคู่เลยนะอุ้ยพอดีเลยพอดีโอ้โห
Attention please. We're in a relationship now.
นานจังรอตั้งนานแล้วรู้ไหม นานจริงนานกว่าจะได้เปิดใจ
แล้วก็มาถึงสักทีวันที่ฉันได้เรียกเธอ baby
อยู่มา baby ดีจังเธอก็คิดแบบฉันใช่ไหม ไม่มีคำว่าแอบชอบอีกต่อไป
ก็ไม่ต้องมาคอยแอบห่วง
ตอนนี้ฉันควรได้ใช่ไหม Cause you are mine
เธอคบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมด
เตรียมแรกเธอขึ้นมา
จนตั้งใจฟังนะครับ เป็นแฟนฉัน
แล้วนะเธอห้ามไปบอกใคร
เป็นแฟนฉัน
แล้วนะเธอห้ามไปบอกคิดถึงใครเธอจะดื้อเธอจะงอนเธอจะยอมให้เธอทั้งใจ
แต่ห้ามนะห้ามไม่ทำกับใคร
จะมากับฉันคนเดียว You are mine mine now. You are mine mine now. You are mine
Right now. ขอบคุณฐานะยังเป็นทางการคอยดูจะประกาศทุกช่องทางฉันจะโพสต์เธอแบบได้เรียนว่าเอาเพื่อนมาที่ฉากให้ก็แล้วกันโทษทีแต่ที่ฉากก็แล้วกัน เธอคบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมดเตรียมแอคชั่นขึ้นมาจนตั้งใจฟังนะครับ เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอ ไม่มองใคร เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอ ไม่บอกคิดถึงใครเธอจะดื้อเธอจะงอเธอจะยอมให้เธอถึงใจ แค่ห้ามเธอหาไปทำกับใครจะมากับฉันคนเดียว You are mine right now. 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 You are mine right now.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ